ค่ะต่อไปนี้จะ ถ่ายถ้าจะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะท่าที่รักษาการขับถ่าย คนที่ถ่าย ค่ะต่อไปนี้จะ ถ่ายถ้าจะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะท่าที่รักษาการขับถ่าย คนที่ถ่ายเป็นมีเลือดออกหรือว่าเป็นริดสีดวงแล้วก็ขับถ่ายยากให้ทำตามนี้นะคะ ก็นอนได้ปกติเอาหมอนหนุนปกตินะคะ แล้วก็ เอามือก็ประสานท้ายทอยไว้นะคะแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาอย่างนี้มาหาตัวเองแล้วก็ถีบออก1 2 3 4 5 6ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราปวดมากแล้วก็ไม่ไหวแล้ว เราก็พัก แต่พี่อาปกติเนี่ยสามารถถีบ รวดเดียวเลย80 ครั้ง แต่แรกๆสำหรับคนหัดใหม่ ก็อาจจะได้แค่20 ทีปวดจนทนไม่ได้แล้วก็พัก แล้วเราค่อยทำใหม่อีก20 ทีนะคะทำอย่างนี้แล้ว เวลา ตื่นนอนตอนเช้าก็กินน้ำเข้าไป สัก2 แก้ว แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย จะถ่ายเยอะมาก แล้วถ่ายสะดวกจะไม่มีเลือดออกเลย ให้ต่อให้คนที่เป็นมากๆก็จะเลือดไม่ออกเลย บางคนนัดหมอผ่าแล้ว ก็แปลกที่ทำครั้งเดียวก็เลือดไม่ออกเลย นะคะ ทำอย่างนี้ใหม่ๆเนี่ย เราจะ ปวดกล้ามท้องแล้วก็ปวดต้นขา แต่ทำไปเนี่ยเราจะได้2 เรื่อง คือ1ลำไส้2ต้นขาและหัวเข่า เราจะ 2 in 1 เราจะแรงดีมากแล้วเราจะ เดินเนี่ยเราจะมีกำลังขาที่มั่นคง และจะไม่ปวดเข่า อันนี้เนี่ยทำปุ๊บเนี่ยได้2 เรื่องเลยนะคะ อันนี้พี่อาทำทีต่อเนื่อง80ก็ได้แต่คนใหม่ๆนี่ก็คงไม่ไหวก็ทำเท่าที่ไหวนะคะ ขยันทำทุกวันปัญหา ขับถ่ายริดสีดวงเลือดออกจะไม่มีทางมีเลยนะคะ ท่านี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ท่าต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นการ รักษา หัวเข่าที่เดินไม่ไหว และก็ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ไหว และก็ ปวดหลัง คอตึงอันนี้เส้นนี้มันจะสัมพันธ์ไปหมดทั้งร่าง ทีนี้ก็ เริ่มต้นก็พักขาข้างนี้สบายๆหัวหนุนหมอนปกติ นะคะ ไม่ต้องใช้มือช่วยนะคะเอามือเก็บไว้ ก็เหยียดขาให้ตรงที่สุด อย่างงอนะคะถ้างอปุ๊บ เส้นมันไม่ยืดมันก็จะไม่ได้ผล ทีนี้ก็ขึ้นเลยค่ะ 1 2ไม่อย่าวางถูกพื้นนะคะเอาแค่ลอยอยู่แค่นี้หยุดแค่นี้ 1 2 3 4 5 6ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนปวดมากแล้วทนไม่ไหวก็สลับ 1 2เวลาวางลงนี่ไม่ให้แตะเตียงนะคะ อย่างนี้ค่ะ 4 5 6อันนี้พี่อาเนี่ยสามารถทำข้างละ80ทีรวดเหมือนกันต่อ1เซต อย่างเงี้ยนับได้ถึง80แล้วหยุดแต่สำหรับ beginner คนเริ่มต้นนี่ไม่ต้องนะคะแบบอาจจะได้30พอแล้วก็เปลี่ยนข้าง ข้างละ30แต่พอถ้าเรา ทำพ้นไปสักระยะแล้วเราไหวแล้วเราเพิ่มปริมาณมากขึ้น แบบว่าอาจจะไปเลย5 6 0 7 80แล้วแต่แรกๆไม่ได้แน่นอนก็ได้ เท่าที่ไหว นะคะ เคล็ดลับคือ นี่ต้องตึง การยกขึ้นมานี่นะคะจะได้กล้ามเนื้อนี้ จะได้เข่าได้เส้น การที่เราจะเดินได้เนี่ยต้องพึ่งกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นค่ะ มันจะสามเรื่องคือพึ่งกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแต่ว่ากระดูกเราไปแล้วเราก็เหลือกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นมาช่วยส่งเสริมให้เดินได้ต่อไป ถ้ากระดูกเราไปแล้วกล้ามเนื้อเราไปเส้นเอ็นเรายึดอย่างนี้เดินไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเราเนี่ย เสียกระดูกไปแล้วแต่เราอะสามารถสร้างกล้ามเนื้อกับยืดเส้นเอ็นเนี่ย มันจะทำให้เราเดินสบาย โดยไม่ต้องพึ่งกระดูกก็ได้ มีคนที่ลูกสะบ้าหายไปทั้งลูกเลยขาหายไปทั้งลูกเพราะเป็นมะเร็งตรงนั้น เขายังเสริมสร้างกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นมาช่วยในการเดินได้ นะคะ อย่างนี้ค่ะ1 2 3ต้องตึงตลอดถ้าไม่ไหวก็ได้สุดๆของเราแล้วก็พยายามทุกวันจนมันสามารถ ตรงเป๊ะได้ นะคะสามารถขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมา ยังได้เลย มันอยู่ที่การยืดหยุ่นของเราพยายามทุกวัน ทนไม่ทำเลยพอเส้นยึดเนี่ย เข่าลูกสะบ้ามันจะชนกันพอชนกันปุ๊บมันจะปวดมากทำให้เราเดินไม่ได้แต่ถ้าเราเป็นการถ่างเส้นออกคือเส้นเรายืดปุ๊บเนี่ยลูกสะบ้ามันจะไม่ชนกัน พอไม่ชนกันเราเดินแล้วนี่จะไม่มีการปวด แต่ถ้าเส้นเราล้างเนี่ยมันล้างยืดปุ๊บกระดูกล้างให้มาหากันเมื่อไหร่ เราจะเดินไม่ได้ทันทีเพราะมันสีกันปุ๊บมันเจ็บจนช็อตอยู่กลางห้างเลยก็เคย
อืม
อย่างนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือ สลับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ช่วยลำไส้เหมือนกันคือได้
อืม
แต่ ถ้าเข่าคู่นี้ มันจะช่วยมากที่สุด สำหรับการขับถ่ายเพราะว่าการอย่างนี้มันใช้พลังกล้ามท้องเยอะเยอะกว่าทำทีละข้าง
อืม อืม
ทีละข้างมันยังหน่อมแนม แต่ที่ทำทีละข้างนี่เป็นการสร้างกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็น
อืม
เพื่อให้เกี่ยวกับเรื่องการเดินโดยเฉพาะอันนี้นะคะ แล้วก็สามารถรักษาหลังที่ปวดได้
อืม
อันนี้จะรักษาหลายอย่างคือการเดินและหลัง นะคะ ท่า ค่ะตอนนี้ก็จะสอนท่าที่เกี่ยวคือคนที่อาจจะทำงานผิดท่ายกของหนักอะไรแล้วก็เดี้ยงทันทีเลยเนี่ยสามารถทำท่านี้แล้วหายในทันทีเลยโดยไม่ต้องรอหลายวันเลย แต่ถ้าคนที่ปวดเรื้อรังมานาน ทำท่านี้ก็หายเร็วค่ะแป๊บเดียวเองนะคะ ก็คือง่ายๆมากทำเมื่อไหร่ก็ได้ ก็คือนอนหน้าปกติหัวหนุนหมอนปกติ แล้วก็เอาเข่าคู่เข้ามาเลยค่ะกอดให้มันติดตัวนี้เลย กอดอย่างนี้นะคะ การกอดเนี่ยเราก็กอดไว้เราจะกิ้ง นิดๆให้เหมือน ขยับสันหลังให้สบายเงี้ยเรากิ้งนิดๆก็ได้ แล้วก็อย่างเงี้ยประมาณ30วิหรือ1นาที30วิหรือ1นาทีแล้วเราก็ คลายออก พักเสร็จทำใหม่ กอดให้ชิดๆอย่างนี้การกอดเนี่ย มันจะเป็นการถ่างเส้นข้างหลังเนี่ย คลายเส้นดึงเส้นข้างหลังเนี่ยไม่ให้กระดูกข้อ4ข้อ5ชนกัน ที่เราปวดหลังเพราะ กระดูกข้อ4ข้อ5มันมาชิดกัน กระดูกเมื่อชิดกันเมื่อไหร่มันจะเจ็บมากๆเพราะเราดึงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นการ ดึงทางออกไม่ให้ มันมาชนกัน เส้นเราเนี่ยเราจะได้ดึงเส้นมาเลย ดึงมาเลยเนี่ยพอทำเงี้ย ค้างสัก30วิ1นาทีก็ได้ แล้วก็ปล่อยลง แล้วก็ทำซ้ำใหม่
อืม
คือทำทุกวันหายแน่นอน ท่านี้นะคะอย่าลืมค่ะ
อืม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ช่อง Apisit Orange Channel ขอบคุณครับ